รอบที่สอง มันใช่ปกติในขนาดนี้
ประเด็นคือถ้าสมมติกูคุยกับมึงได้ทางคอมกูก็คงอัดไปด้วยแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ประเด็นคือคุยไม่ได้นี่ขนาดกูคุยมือถือเนี่ย
เหมือนบ้านกัน
ใครอ่ะ
<laughs> อย่าแสดงเยอะอย่าแสดงเยอะอย่ามันไม่ดี อย่าแสดงเยอะอย่าแสดงเยอะ ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนลูกใจเย็นกัน
ทำไมให้กูดี
ใจเย็น ใจเย็นเย็น บอกว่าใจเย็นเย็น ได้มีชิบหายแน่วันนี้
I believe I can fly สิ่งที่ทำลงไปครั้งแรกในการลงไปในแบบนี้ฮะกูกระโดดตกตึกตาย
ได้ ได้ไปได้มีช่วงเวลาที่ดีแน่ๆเลย รอบที่สองครั้งนี้คงจะเฮี้ยแน่นอน <laughs> ตุกกติกา
อะไรเหรอ
ขอโทษ
เคยได้อย่างอื่นดีไหมฮะไม่มีฮะ
ขอโทษที่หัวเราะ
เอาไม้ให้กูด้วยฮะ
ขอโทษที่หัวเราะกวนตีน เอาไม้ไปเชิญเอาไม้เชิญเอาไม้
เดรกไม้ฮะกูกูเป็นปลวกค่ะกูเดรกไม้
ช่วยพูดดีๆไม่เป็น
ตอนนี้แบบ หลุดทุกอย่าง
อะไรนะ
อย่าสนความเป็นตัวเองหลุดทุกอย่างตอนนี้
ดูทุกอย่าง
หลุดทุกอย่างข้าไม่ใช่ตัวข้าอีกต่อไป
ไม่ใช่ตุ๊ก เจอกูไปทีเดียวมึง
เป็นไปได้ไงกัน
เป็นไปได้ไงที่ไอ้เจ้าตัวนี้จะฆ่ากูได้
อย่าหาว่าข้าเปลี่ยนไปอะไรมากมึงรีบไปทำไม
กูเป็นคนสายรีบ
ปาไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา
เอาเอาเอาแหลกไอ้สัสแหลก